ต่อเนื่องมาจากประเด็นของที่พี่คิวแชร์เมื่อกี้ใช่ป่ะเรื่องของโครงสร้างประชากรที่มันเปลี่ยนไปใช่ป่ะครับ ผมไปเจอภาพนี้ฮะทั้งสองท่าน นี่ แป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่ใช่ราคาหุ้นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะฮะ
อืม <chuckles>
ไม่ใช่นะครับเป็นอัตราการเกิดนะช่วงนี้หุ้นลงนะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นอัตราการเกิดครับซึ่ง ข้อมูลจาก แมคโครเทน ดอท เน็ต นะครับ ก็คือเขาโชว์อัตราการเกิดของประชากรคนไทย หนึ่งพัน คนเนี่ย เมื่อก่อนปี ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งเก้าห้าห้า นี่มันปีไหนฮะ หนึ่งเก้าห้าห้า
บวก ห้าสี่สาม
ประมาณปีสองพันห้าร้อย
ห้าห้า
สมัย สมัยคุณแม่ <chuckles>
เออ ประมาณปี
เออ
ปี สองพันห้าร้อย คือประมาณสักหก หกสิบ กว่าปีที่แล้ว
สมัยคุณแม่เกิดค่ะ
อืม
<chuckles>
เออ แถวเนี้ย เนี่ยพี่วี อาจารย์คิวนะฮะ ก็คือคนไทย
ครับ
หนึ่งพัน คนมีการเกิดก็คือประมาณ สี่สิบสอง คน ก็คือ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ จาก หนึ่งพันต้องไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดิ สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ หนึ่งพัน คนเกิดประมาณ สี่สิบสอง คน นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ฮะ ตัวเลขล่าสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ นี่จริงๆตัวเลขเขาถึง สองพันยี่สิบสอง เลยนะ คือคนไทย หนึ่งพัน คนมีคนเกิดแค่ เก้า คน ไม่ถึง สิบ คน
น้อยมาก
อืม
เออ นี่คือแบบน้อยมากนะครับ แล้ว จริงๆตลอด อันนี้คือเป็นภาพที่เราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มหักหัวลงเนี่ย ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนั้นน่าจะเป็น อ่า บวกห้าสี่
ยังไม่เกิดเนาะ
สาม
พันเก้าร้อย
ใช่ไหม?
สอง
เจ็ดสิบ
นี่ สองห้าหนึ่งสาม ที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะ มีลูกมากมักยากจนคือช่วงนี้
อืม
อ๋อ
อ่านี่ช่วงนี้
ได้ผลนะแปลว่าแคมเพนเรายอดเยี่ยมอยู่นะ
ได้ผล
รวม ๆกับถุงยาง
นะฮะ
อืม
มีชัยอะไรด้วยเปล่าคะ? <chuckles>
ผมว่าช่วงนั้น
น่าจะยุค
เออมามายุคเดียวกัน
อะไรแถวนั้นเออ
ยุคเดียวกัน <chuckles> แต่ผมไม่ทัน
อืม
<chuckles>
<laughs>
นะครับ พี่วีที่พูดถึงก็ไม่ทันเหมือนกันเนอะแต่ว่าได้ยินเล่ามา
พี่วีไม่ทันพี่วีไม่ทันแน่นอนครับ รุ่นเราครับ
โอเค
ไม่ทันค่ะ ไม่ทัน <chuckles>
โอเค
เคยได้ยินมาเฉย
นะฮะ
ๆ <chuckles>
นี่ อย่างที่ผมบอกนะ ช่วงมีลูกมากมักยากจนนี่ไหลเป็นน้ำตกเลยนะฮะ อัตราการเกิดเนี่ย แล้ว ถ้าใครจำได้ประมาณปี สองศูนย์หนึ่งแปด ครับ ปี สองพันสิบแปด เหมือนภาครัฐก็เริ่มรู้ตัวว่า เฮ้ย อัตราการเกิดน้อยเว้ย ไม่งั้นเหนื่อยแน่ มีออกแคมเปญมาใน
อืมนโยบายได้ผลเกินคาด
โอ้โห เลยออกนโยบายใหม่มา ซึ่งแบบผลตอบรับดีมากครับ ก็คือ
ผลตอบ
สามารถเอาบุตรมาลดหย่อนภาษีได้นะฮะ เป็นสูงสุด
ผลกระทบรุนแรงมากเลยใช่ไหมคะ?
อ่า สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยเรื่องค่าลดหย่อนตรงนี้ฮะ
ครับ
เพราะว่าลดหย่อนได้บุตรคนแรกเนี่ย สามหมื่น <chuckles>
อืม แห่กันมีลูกเลยเนาะ โอ้โฮ ลดหย่อนได้ตั้ง สามหมื่น ค่าเลี้ยงไม่กี่ล้านเอง
อันนี้ต่ออะไรคะเนี่ย
ครับ ต่อคนแรกฮะ สามหมื่น นะฮะ
ต่ออะไรคะ
แล้วถ้าเกิด
ต่อ ต่อเดือนเหรอ?
ต่อคน ต่อ ต่อปีครับ ต่อปี
ต่อคนต่อปี
ต่อปีนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีคนที่สอง อันนี้คนแรกไง คนที่สอง สามสี่
อืม
เนี่ย คือ unlimit นะ จะมี สิบ คนก็ได้นะฮะ แล้วตั้งแต่คนที่สองไปเนี่ย
คนที่ สองเป็นยังไงคะ?
โอ้โห ได้สูงมากครับ ประมาณ หกหมื่น
หกหมื่น
<chuckles> ใช่
จูงใจมากเลย
หกหมื่น ต่อคนนะครับ พูดง่ายคือมีลูก สอง คนเอามาลดภาษีได้ เก้าหมื่น แต่ค่าเลี้ยงดูเท่าไรครับพี่วีครับ เก้าหมื่น นี่อยู่ได้สักกี่เดือนครับ <chuckles>
เอ่อ <chuckles> เก้าหมื่น นี่ยังไม่ถึงคนเลยมั้งคะ <chuckles>
<chuckles>
จ่ายค่าเทอมยังไม่พอเลยนะ <chuckles>
<chuckles>
ถูกเปล่า แล้วยังต้องไปคูณกับฐานภาษีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้คืนมา สามหมื่น เก้าหมื่น นะครับ ต้องไปคูณกับฐานภาษีที่เราเสียอีก โอ้โฮ ก็ ก็จะเห็นว่าพอนโยบายแบบนี้ออกมาก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไรครับ อัตราการเกิดของคนไทยก็ยังคงน้อยอยู่ครับ
อืม
เป็นไงล่ะ สุดยอดไหม อันนี้คือผมให้ดูภาพรวมก่อนว่า นี่คือเอาจากข่าวที่เราไปดูมาจากของ ของธรรมศาสตร์นะครับ ลองมาเจาะลึกให้ดูถึงสาเหตุความเป็นไปต่างๆในปัจจุบันนี้ว่า เออ อัตราการเกิดของคนไทยมันน้อยจริงๆนะครับ ทีนี้มีอีกอันหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ น่าตกใจเหมือนกันนะฮะ ก็คืออัตราการตายครับ พี่วีฮะ อาจารย์คิวฮะ
อืม
อ่า เมื่อกี้อัตราการเกิดน้อยใช่ไหม
ครับ
อัตราการเกิดน้อยนะฮะ มาดูอัตราการตาย
นี่ต่อพันเหมือนกันไหมครับอาจารย์มาร์ค
ต่อพัน ต่อพันเหมือนกันนะฮะ
อืม
อัตราการตายเนี่ย สมัยแต่ก่อนคนไทยพันคนนะฮะ เสียชีวิตประมาณ สิบห้าสิบหก คน
ต่อปีเนาะ
นะครับ อ่า ต่อปีนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ลดฮวบลงมาเรื่อยๆ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของการแพทย์ระบบสาธารณสุขมันดีขึ้น
อืมโภชนาการ อืม
อ่า นะฮะ มันก็เริ่ม เริ่มจุดต่ำสุดน่าจะอยู่ประมาณปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งเก้าแปดแปด
อา
ก็คือปี พ.ศ.
เยอะ
สองห้าสามหนึ่ง
อืม
อัตราการตายอยู่ในจุดต่ำสุด
ยุคเราพอดีค่ะยุคเราพอดี
ใช่รุ่นเรา
อืม
รุ่นเรานะครับแล้วก็
รุ่นพวกเราเลยครับ
ใช่ แล้วก็เริ่มค่อยๆ เอ่อ คน คนก็ยังคงเสียชีวิตเหมือนกัน เริ่มเสียชีวิตเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่า
อืม
สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจกว่า ก็คืออันที่เป็นอนาคตที่
คุณคะคุณ คุณน้องอย่า อย่าไปไกลเกิน อันนั้น สองศูนย์ห้าศูนย์ แล้ว
ใช่ ๆแต่แต่ว่า
ประมาณการ <chuckles>
เออ ประมาณการ ประมาณการ ประมาณการ
<laughs>
อันนี้เป็นตัวเลขของ เอ่อ ยู เอ็น นี่มันเรียกว่าอะไรนะ จารย์คิว
เอ่อ United Nations เหรอคะ
อะไรนะครับ
ส เอ่อ
สหประชาชาติ
เออ สหประชาชาติ
อ๋อ <chuckles> คือผมก็งงอยู่เรียกว่าอะไร
เออ
คือจะบอกว่า
<chuckles>
สหประชาชาติ
ไอ้ช่วงที่เราเป็นโควิดกันเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะขึ้นมากเท่าไร
ไม่ได้เยอะ ใช่ อัตราการตายไม่ได้สูง ไม่ได้มีผลแบบมีนัยมากครับ ไม่ได้มีนัยมาก
อืม
เพราะมันมีตัวที่โหดกว่าครับ ช่วงหลังมาตรงนั้น ก็คือช่วงที่เราเริ่มมีเรื่องของมะเร็งเนาะ การตัดต่อพันธุกรรมการเร่ง
อา
Production ทางอุตสาหกรรม
อืม
ยุคเราอะครับเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมชุดหนึ่ง ที่สารเคมีต่าง
อืม
ๆ ออกมาเยอะขึ้นนะครับ การใช้อะไรซึ่งมันก็
อืม
relate กับอย่างที่คุณมาร์คโชว์เลยเนาะ
ครับ
อืม
เนี่ยแหละครับ แต่ว่า แต่ว่าสิ่ง สิ่งที่ผมคิดว่าน่ากลัวอย่างหนึ่ง ม น่ากลัวยิ่งกว่าอัตราการ เอ่อ เกิดที่ต่ำนะครับ คืออัตราการตายดันคงที่
อืม
หมายความว่าคนตายไม่ได้เยอะขึ้น ถ้ามองไปในอนาคตนะครับ ในช่วงนี้โอเค คนตายอาจจะเริ่มเยอะขึ้น เพราะว่า เอ่อ Gen ที่เป็นแบบก่อน Baby Boomer ผมจำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร Gen แบบคุณปู่คุณย่า เจ็ดแปดสิบ อะไรเงี้ยเนี่ย
อืม
อ่า เขาอาจจะเริ่มเสียชีวิต เพราะว่าถึงอายุขัยของเขาเนาะ มันอาจจะเริ่มเร่งตัวสูงขึ้น แต่ว่าตอนปี พ สองพัน สองพันเจ็ดสิบ ผมว่าหมาย น่าจะหมายถึงรุ่นเราแล้ว ตอนที่เราแก่นะ อีกประมาณ ห้าสิบ ปีจากนี้ไปอะ อัตราการตายมันจะเริ่มคงที่
อืม
นั่นทำให้
อัน อันนี้ก็เป็นเรื่องดีเปล่าคะ? <chuckles>
ฟังเหมือนดูดีพี่วีใช่เออเราจะมีชีวิตยืนยาวครับ
ว่าเราจะมีชีวิตยูยืนนานมากขึ้น <chuckles>
คนตายจะตายช้าลง แต่อย่าลืมว่าคนเกิดเกิดน้อยลง